แล้ว
ไออ่องปวดขี้ ไม่ไม่ไม่ไออ่องปวดขี้
เอาลงเฟซแล้วว่า
อ่องปวดขี้อ่ะ ขี้ก่อนได้นะ ไอ้สาว อีเล่นโอเอ โอเอก็ได้เดี๋ยวรู้เลยโอเอแชมป์โลก
อันนี้ไม่ค่อยได้เล่น
รุ่น
Okay, let's go.
บังประตูใหม่ไม่ให้ออกไม่ให้ออกไม่ให้ออก
ไม่มีไม่มีไปเลยไปเลยส่องให้
คุ้มกันให้ด้วย เรามาวาง C4 C5 C6 C10
Bomb has been planted.
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เบิร์ดไปดาว ตุ้ม ตายหนึ่งคนโหดยิง โอ้ตาย เหลือสองพี่ สองอ๋อ
โอ้โห อยู่บนบน
บนบนบนแอบก่อนแอบก่อน
ช่างช่างชนะแล้ว
ไม่ทันแน่นอนเลย เฮ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อะไรชิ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 
เป็นไร มึงเป็นอะไรกัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
Bomb exploded. Mission success.
โชคดีที่ว่าซื้อ
เดี๋ยวผมขึ้นทางนู้นนะพี่เอามันเอง
ดีไหม เอาเองก็ได้
Helmet protection.
ลองหลอดนี่โอ้โห
อุ้ยอุ้ยไม่ทันโอ้โห
ยิงแค่หนึ่งเจ็บ ยิงแค่หนึ่งเจ็บ
ทันไง
โอ
โอ้โห้ เอาใหม่เอาใหม่
กูเล่นอักแชมป์โลกนะ
อ้อมีเคมทำอะไรไม่ได้เลยหลานนี้
Okay, let's go.
เอ้า กดเอาซองแม่ง
ไปไหนไปไหน
โอ้เล่นเกมเกียร์เลย
โอ้ย
โอ้
แบบนี้ต้องเล่นอักละ
เหลืออ่องคนเดียวพี่ เอาแล้วเอาแล้วก็อ่อง ไม่ดีนะเบเบไปบีเลยมันเอ้ยวางเอเลยมันไปบีกันหมดแล้วเชื่อเด็ก เชื่อเมื่อไหร่ หัวโผล่หัวโผล่หัวโผล่ เจี๊ย
ขวามานะ
ดูนะไม่แตกอ่ะ
หลังมา
มันยื้อเวลาออกมันยื้อเวลาออก เรื่องสองนี่นะ
นั่นไงไปละ
เอาวะ
นั่น มันอยู่นั่นไง
เฮ้ยมันอยู่ที่เดิมอ่ะอยู่ที่เดิมอ่ะ
อองลงไปอองบีเลยทางกระจกอะ ออง ถ้าเอาเฮ้ย
โอ้วันหลังมันหาวัน ไม่ทันหรอพี่
ทันทันทัน
ถ้าวางถ้าประมาณสักไอ้ทัน
ต้องทัน
ไปเลยไปเลยมันอยู่เออยู่ ทัน มัน42อ่ะ
Bomb has been planted.
ช่างมันมันถนัดช่างมัน
อองมีพิษไหม
อ๋อกูรู้มึงทำได้
อองมีพิษไหม
เฮ้ยสองบังทองก็สองบังหนึ่งจุดเว้ย
ออง อุ้ยอุ้ย
ชนะว่ะ
อุ้ยกูแล้วอ๋องยิงคูเลย นั่นไงฮะไม่คูฮะไม่คู
เก็บทั้งทีม
แม่งสุดยอด
Okay, let's go.
ใครแพ้ เจ็บเจ็บ
โอ้
Bomb has been planted.
เล่นฝีมือไม่ขึ้นเลยว่ะโหหยุดเล่นไปปี ฝีมือไม่ขึ้นเลยอะ
42ไม่รอด
หรือว่ากูกากเอง กูกากเองเนี่ย ไม่ได้เล่นนาน
เอาวางบีกันเนาะ ของ ปาแกเลย
แกผิดเลยพี่นัท
ปาพิษมัน
ชนะใสๆครับ
มาแล้วมาแล้ว หลัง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 ตรงนั้นแหละตรงนั้น
หลัง ตรงนั้นแหละ
Bomb exploded.
นี่ตรงนั้น
Mission success.
เฮ้ยพี่ต๋องพี่เอ้ยพี่ต๋องครับพี่นัทพี่มีทนายปะ
ตามไปดีกว่าดันภาพไม่ค่อยได้เลย
ทำไมอ่ะ ผมก็จะโชว์ทนายไงทนาย
โอ้โห
Protection.
แรกเลยประชา
ดูหลังด้วยดูหลังด้วย
ระวังระวังหลังมาหลังมา
Headshot.
คิดดูหลัง เนี่ยพี่โยบอกให้อยู่ในท้องไม่ยอม
Bomb has been planted.
ไม่ติด
แอบที่ออกแม็กเลย
ได้โอ้โห
เฮ้ย แม่งมัวจะติดท่อ โคตรเทียวเว้ย
ไม่ได้อยู่ในท้อง
เมื่อกี้ผม ติดท่อ
Bomb defused.
อะไรนะ
Mission fail.
ให้คนล่อเอดิแล้วไปวางบีอ่ะ
เมื่อกี้ผม เฮีย ควายด้วย
อ่ะ
มันไปติดด้านบน
ไปวางบีไหมล่อเอคนหนึ่ง
เดี๋ยวหลอกหลอก
โอ้โห
นั่นไง
ครับ
กำลังจะลงไปยิงมาเลย
สามเก็บสาม
เล่นสองมั้ง ออกมาเล่นหัวติดสายสูง
ยังชอบเลย
จะลอกยิงแก
โอ้โห อะไรวะ วางบีวางบีเลยวางบีเลย อ่องบีอ่องบีบอกพี่ให้อ่องบอยอ่องบี
Bomb has been planted.
ใครฟัง
พี่นัท
ถ้ามันพูดแล้วบอกเลยนะ
บอตอนนี้เสร็จไปหาเล่นก่อนวะ ไป test ฝีแบบไป test เอาฝีมือก่อนอะ เมื่อวานนี้เล่นอย่างเดียวผมอะ แล้วก็ชนะ บึ้ม
Bomb exploded.
กูอยู่สุดท้ายเลยกูอายเขา
<laughs> ทิ้งปืนมาแล้ว